โอ้อาชีพนักแสดง main หลักอยู่แล้วครับผม เรียนเพิ่มครับผมเรียนเพิ่มแล้วก็ พอประสบการณ์อย่างเงี้ยผมว่าพอเราได้ไปเจอเชฟได้ไปรู้จักเชฟท่านอื่นอย่างเงี้ยครับผมได้ไปถ่ายรายการ เราก็ได้เรียนรู้ trick ใหม่ๆจากเขา บางทีเราไปเจอเขาไปอยู่กับเขาเราก็ได้ trick ใหม่ๆขึ้นมาเราก็เหมือนเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไป take short course เพิ่มอย่างเงี้ยก็มี โอ้อาชีพนักแสดง main หลักอยู่แล้วครับผมเชฟคือตอนนี้เรียกว่าเป็นงานอดิเรกที่มันสามารถ ประกอบอาชีพได้ ในรูปแบบหนึ่งของมันอย่างเงี้ยครับผม
ในเรื่องของการทำอาหารเรา skill มาจากไหนเจมส์ในเมื่อเราไม่ได้เคยเรียนมาก่อนไม่มีพื้นฐาน basic อะไรมาก่อนการทำอาหารเลย
เรียนเพิ่มเรียนเพิ่ม
เอาจริงเหรอคือเรา
เรียนเพิ่มครับผมเรียนเพิ่มแล้วก็ พอประสบการณ์อย่างเงี้ยผมว่าพอเราได้ไปเจอเชฟได้ไปรู้จักเชฟท่านอื่นอย่างเงี้ยครับผมได้ไปถ่ายรายการ เราก็ได้เรียนรู้ trick ใหม่ๆจากเขาบางทีเราไปเจอเขาไปอยู่กับเขาเราก็ได้ trick ใหม่ๆขึ้นมาเราก็เหมือนเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไป take short course เพิ่มอย่างเงี้ยก็มีอย่างแรกคือผมเริ่มจากพอชอบมันก่อนมั้งครับผมแล้วก็ มันพอมีโอกาสติดต่อมาแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีที่สุดเราทำโจทย์ตามที่ลูกค้าต้องการเรา develop ออกมาอย่างเงี้ยครับผมก็คือค่อยๆค่อยๆ adapt ค่อยๆเปลี่ยนให้ มันไปอยู่ในแบบเหมือนไปอยู่ในวงการเดียวกันที่มีทั้งความบันเทิงด้วย แล้วก็มีทั้งวงการอาหารที่พ่วงเข้าไปด้วยกัน
ยังไง
มันอย่างนี้ถ้าไม่เป็นนักแสดงเป็นเชฟอย่างเดียวมันก็สามารถเลี้ยงตัวเราได้
เออไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นผมยังไม่เก่งขนาดนั้นไงเรายังไม่เก่งขนาดนั้น
แล้วจริงๆมองไปถึงขั้นนั้นไหมอ่ะเป็นอาชีพรองไป
แต่มาทำ
คือที่จริงก็มี อยากมีโปรเจกต์ end game อยู่เหมือนกันที่เป็นแบบ ที่เป็นตัว fine dine ที่เป็นตัวร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าแค่ยังไม่ได้ develop มันต่อ คือ เอาเราคุ้นชินกับรสชาติอาหารไทยที่สุดเนาะแต่แบบเราไม่ได้รู้จักพวกวัตถุดิบไทยเยอะขนาดนั้นก็อาจจะถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็น personal ที่ชอบก็จะไปทางแบบอาหารสเปน Spanish อะไรอย่างเงี้ยครับผม Spanish Mediterranean ไปแนวนั้นมากกว่าอาหารไทยทำยาก
ทำยาก
ยากเหรอ
อาหารไทยทำยาก
อืม
มาก
เพราะว่าเครื่องประกอบมันเยอะเหรอหรือไง
เครื่องมันเยอะ
เยอะครับผมว่าแบบอาหารไทยเป็นอาหารที่มันค่อนข้าง complex มากๆอะไรเงี้ยจะตำน้ำพริกทีนึงต้องใช้ตั้ง20อย่างเงี้ยมันก็ จะยาก
พอได้ลงครัวจริงๆแล้วแบบว่า detail ต่างๆมันต้องใช้เวลาอยู่กับมันนานแค่ไหนวะ
มันนานนะครัวมันเป็นอาชีพที่ แบบการทำครัวมันต้องใจเย็นประมาณนึงอะ
อืม
บางอย่างมันใจร้อนแวบหนึ่งไม่ได้เลยแบบมันก็จะพังไปหมดเลยเงี้ยก็เข้าครัวก็ทำให้ใจเย็นลงประมาณนึงนะ
เออใคร
แต่ถ้าอย่างการเตรียมวัตถุดิบหรือการประกอบหรือว่าเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งล้างนั่งเก็บอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่าคนที่ไม่ชอบทำอาหารเพราะว่าไม่อยากล้าง แต่ว่าถ้าเรามีคนที่ล้างที่บ้านก็จะ enjoy กับการทำอาหารแล้วแต่ผมล้างเองนะ
คือเหนื่อยไหมเจมส์ก็ต้องทุ่มเวลากับมันเยอะเลยนะอย่างทำอาหาร
คือผมว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนแบบเราซื้อเสื้อผ้ามาตัวหนึ่งแล้วเราแบบส่งซักแห้งเพราะว่าเราอยากให้มันแบบไม่ได้หดหรือไม่ได้อะไรเงี้ยการดูแลเครื่องครัวการล้างครัวมันก็เหมือนกันเราอยากให้ อุปกรณ์ที่เราซื้อมามันอยู่กับเราได้นานที่สุดเพราะว่ามันก็ไม่ได้ราคาถูกเนาะเออ
อืมคนช่วยชิมใครฮะ
คนช่วยชิม <laughs> อ๋อมีหลายคนเอาคนไหนล่ะ
เออ
เอายังไงอยากตอบยังไงดีเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอเออ
เออ เออ
คอมเมนต์จากคุณสนิทดีกว่า
อืม
ครับผม
เขาว่าเขาชิมเขาไปบ้าง
เขาชิมว่าไงบ้างคะ
ชิมชิมชิมเขาก็บอกตรงๆคือเวลาปกติเราทำเนี่ยเราก็จะทำเป็นรสชาติเราอยู่แล้ว
อืม
ก็ต้องมีแบบคนอื่นมุมมอง อีกมุมมองหนึ่งเพื่อเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเค็มไปนะเฮ้ยแบบอันนี้มันยังไม่อูมามิว่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้รู้สึกว่าขาดรสชาตินี้ไปขาดรสชาตินี้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ต้องรับฟังคอมเมนต์เพื่อปรับแก้เพื่อค่อยๆให้แบบ skill มือเรามัน stable ประมาณหนึ่ง